อย่างไรก็ดีขอให้ระวังไว้อย่างหนึ่งว่าภาษานั่นนะมันเป็นเหตุ ที่ทำให้เรา เข้าใจไม่ได้ เพราะภาษานี่มันไม่ใช่ใครมีอำนาจไปควบคุมมันได้นะ ถึงว่ามนุษย์จะบัญญัติ ขึ้นมาใช้มันเป็นไปตามการลากจูงของ สิ่งแวดล้อม นั่นกลุ่มหนึ่งก็บัญญัติอย่างหนึ่งกลุ่มหนึ่งบัญญัติอย่างหนึ่ง หรือว่ามนุษย์ด้วยกันเนี่ย มันอยู่ในสถานะที่สูงต่ำกว่ากัน มันก็บัญญัติต่างกันใช้คำคำเดียวกัน มันก็เลยทำให้เข้าใจกัน ผิดได้ ยิ่งโลกสมัยนี้ มันมีการติดต่อกัน อย่างมากมายจนกลายเป็นโลกเล็กๆไปแล้ว ความปนเปทางภาษาก็ยิ่งเป็นไปมาก และทำความลำบากให้มากขึ้นกว่าเดิมอีก ยกตัวอย่างคำว่าโลกอื่นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าโลกอื่น ในภาษาวัตถุภาษาฟิสิกส์ หรือภาษาวิทยาศาสตร์ก็ตาม มันหมายถึงก้อนโลกอื่นหรือดวงดาวดวงอื่นดาวนพเคราะห์ดวงอื่น นี่ในแบบเรียนของไอ้ลูกเด็กๆมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าพูดถึงโลกอื่นคือมัน สเฟียร์อันอื่นดวงดาวอันอื่น หรือชาวบ้านก็ใช้ความหมายในอย่างนั้นกันมาก ที่ถ้ามันเป็นภาษา ศีลธรรมภาษาวัด ของพวกที่เร่งศาสนา คำว่าโลกอื่นนั่นมันไม่ได้หมายความอย่างนั้นหรอก หมายความถึงโลกของเทวดา เป็นต้นโลกของมารโลกของพรหม ที่เป็นชั้นต่ำๆศีลธรรมชั้นต่ำๆก็ต้องตายแล้วเหมือนกัน จึงจะไปถึงโลกนั้นได้ที่จะมีเทวดามาอุ้มพาไปอย่างเดียวนี่ <laughs> มันเป็นกรณีพิเศษ และไม่มีใครยอมรับ นี่คำว่าโลกอื่นในภาษาวัดภาษาศาสนาภาษาศีลธรรมก็หมายถึง โลกอื่นซึ่งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ยืนยันว่ามันมี โลกนรกก็ทำบาปเข้าก็จะได้ไป โลกสวรรค์ก็ทำดีทำบุญทำกุศลเข้าก็จะได้ไปนั่นมันโลกอื่นอย่างนั้น มันเป็นภาษาศีลธรรมภาษาวัดวา ซึ่งบัญญัติกันว่าให้ตายตัวตรงกันหมดแทบจะทุกศาสนา ที่ถ้าเป็นภาษาที่ลึกซึ้งเป็นภาษาปรมัตถธรรม ไม่ใช่ศีลธรรม ปรมัตถธรรมแปลว่ามีอรรถะอันลึกซึ้ง นี่คำว่าโลกอื่นนั่นก็หมายถึงไงภูมิของจิตที่กำลังเป็นต่างๆกัน ไม่เหมือนกัน จิตที่อยู่ในภาวะที่ต่างกันก็เรียกว่าอยู่กันคนละโลก เนี่ยจะเข้ากันเข้ารูปกันได้กับที่เราต้องการจะอธิบาย ว่าตามธรรมดาจิตของคนธรรมดาเราเนี่ยมันมีอยู่ในภาวะอย่างไร ก็ถือว่านั่นเป็นโลกนี้ คือโลกประจำ พอจิตไปในภาวะอื่นอย่างอื่นจิตไปจากนี้ก็เรียกว่าเป็นโลกอื่น ภาษาปรมัตถธรรมเขาหมายกันอย่างนี้ไม่เอาไอ้ แผ่นดินเนื้อแผ่นดินไอ้อย่างนี้เป็นหลัก ไม่เอาดวงดาวอะไรเป็นหลัก เอาไอ้ จิต มีภาวะ หนึ่งหนึ่ง เป็นไปตามอำนาจของสิ่งแวดล้อมหนึ่งหนึ่ง ชนิดหนึ่งหนึ่งนั่นเรียกว่าโลกชนิดหนึ่งของคนนั้น ดังนั้นมันจึงเป็นโลกที่ เปลี่ยนได้มากเปลี่ยนได้เร็ว เปลี่ยนได้ลึก เรื่องโลกอื่น มีอยู่สามความหมาย ภาษาวัตถุของนักวิทยาศาสตร์เป็นต้นก็เป็นอย่างหนึ่ง ภาษาศีลธรรมของชาววัดชาววาก็เป็นอย่างหนึ่ง ภาษาปรมัตถ์ ของนัก ธรรมะชั้นลึกชั้นปรมัตถธรรมก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง อย่างน้อยเป็นสามอย่างอย่างนี้ เข้าใจได้ง่ายๆ ในความหมายลึกก็เช่นว่า เมื่อร้อนใจ ด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในโลกนรก ไอ้สิ่งที่เข้ามาแวดล้อมจิตนั่นน่ะมันเป็นโลกนรก สมมติชื่อเรียกว่าโลกนรก ร้อนเป็นไฟ จะเป็นการเสวยผลแห่งกรรมก็ดี หรือแม้ที่สุดแต่มันถูกลงโทษจับพลัดจับผลูเขาจับมาเฆี่ยนตีลงโทษขังคุกขังตารางนี่ก็ดี ไอ้สภาพที่ทนได้แสนยากอย่างนี้มันเป็น โลกนรก นี่เดี๋ยวก็หายขึ้นมาจากโลกนรก มาอยู่ในสภาพปกติตามเดิม มาสู่มนุษย์โลกอีก เดี๋ยวมันบ้ากาม ถึงขนาดที่เรียกว่า oversex เมื่ออย่างที่เป็นกันอย่างนี้เดี๋ยวมากอย่างเดี๋ยวนี้มากมากมากมายนะ มันก็เป็นโลกสวรรค์เป็นเทวโลกอะไรไปพักหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ตาย จากโลกสวรรค์มาอยู่ใน มนุษย์โลกนี้อีก ถ้ามันเก่งกว่านั้น กลางวันมันอยู่ในเทวโลกกลางคืนมันอยู่ในนรกโลกโลกนรกก็ได้ พูดกันแต่ที่ดีๆดีกว่า ถ้าจิตปกติ ตามที่จะเรียกกันว่าปกติอย่างไรก็เป็นมนุษย์ อยู่ในมนุษย์โลก ที่ถ้ามันอยู่ในสมาธิ หลายๆแบบ ก็เรียกว่าอยู่ใน พรหมโลกก็ได้ ภาษาชาวบ้านก็เรียกพรหมโลก แต่ภาษาธรรมะก็เรียกว่า รูปโลกอยู่ในสมาธิ ประเภทที่มีรูปธรรมเป็นอารมณ์ ถ้าอยู่ใน สมาธิที่มีอรูปธรรมเป็นอารมณ์ก็เรียกว่าอารูปโลกเวลานั้นอยู่ในอรูปโลก ถ้าอยู่ในเรื่องของกามก็เรียกว่ากามโลก แล้วไม่จำเป็นจะต้องเล็งถึง ชั้นสูงสุด เช่นโยคีมุนีฤาษีที่เข้าฌานเข้าสมาบัติรูปสมาบัติอรูปสมาบัติตามแบบของท่านนั้นท่านก็อย่างนั้นแหละท่านก็อยู่ในโลกอย่างนั้นตามแบบนั้น แต่คนธรรมดาชั่วประเดี๋ยวประดาวมันเป็นไปได้เหมือนกัน จิตมันเกลียดกามมันมาอยู่เฉยๆเป็น อีกโลกหนึ่งนะมันเป็นนั่งพักผ่อนอยู่ในอีกโลกนึงนะ แต่มันไปเล่นกับของเล่นของอะไรที่ไม่ใช่กามมันก็เป็นรูปโลกเล็กๆไปได้ มันไปทำกับไอ้เรื่อง ที่ไม่มีรูป อะไรที่มันพอล่อใจให้มันไปหยุดอยู่ได้ จะเป็นเกียรติยศเป็นอะไรก็สุดท้าย มันก็เป็นอรูปโลกเล็กๆได้ นั่นเราถือเอาว่าไอ้ สภาวะที่แวดล้อมจิตอย่างหนึ่งหนึ่งเรียกว่าโลกหนึ่ง เป็นโลกอื่นต่อกันและกัน นั่นจึงพูดได้เลยว่าทุกโลกหรือโลกทุกชนิด มันเป็นโลกอื่นต่อกันและกันในระหว่างโลกนั่นเอง เช่นมนุษย์โลกนี้ก็เป็นโลกอื่นต่อไอ้พรหมโลกไอ้พรหมโลกก็เป็นโลกอื่นต่อมนุษย์โลก หรืออบายโลกนิริยโลกก็เป็นโลกอื่นต่อมนุษย์โลกมนุษย์โลกก็เป็นโลกอื่นต่อ นิริยโลก นั่นเดี๋ยวนี้เราเอามนุษย์เป็นหลัก เอาเราเป็นมาตรฐาน เอามนุษย์อย่างมนุษย์นี่เป็นหลัก ภาวะอย่างอื่นนอกไปจากมนุษย์ก็เป็นโลกอื่นไปหมด ที่เราก็ชิมโลกอื่น ดู แปลกๆกัน บางโลกก็ไม่อยู่ในลักษณะที่ควรจะไปชิม แต่ในลักษณะที่ควรจะชิมนี่ก็มีมาก มากมากชนิด เมื่อเรารู้จักโลกรู้จักโลกดีแล้วก็จะรู้จักเลือกรู้จักจัด ไอ้สิ่งที่แวดล้อมเรานี่ให้มันอยู่ในสภาพที่น่าดู คืออยู่ในโลกที่ งดงาม น่าดู พอสมกับมนุษย์ ที่ดีได้